สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Pogba Channel ครับ ก็ มาเปิดแพ็คอีกหนึ่งครั้งครับ แต่วันนี้เป็นแพ็คที่พิเศษ นิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นแพ็คที่ผมสั่งมาจาก <coughs> ทางด้านของช่อง Super Sub นะครับ ผมชอบดูบ่อยๆ ของคุณซุปหรือพี่ซุปของเรานะครับ ก็ สั่งมา 2 ซองครับ เป็น แพ็คพรีเมียมทั้งคู่นะครับ ก็ สามารถลุ้น ลายเซ็น แล้วก็ใบรัน เห็นทางช่องเขาบอกว่าการันตีลายเซ็นนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ลุย แล้วก็ ซองแรกครับ ให้ดูนะครับด้านข้าง สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ทุกอย่างนะครับ มาครับ ใบแรกเห็นแล้วครับ สงสัยจะเป็นดอลลัส ใบแรกเป็นใบเบสนะครับ จิโอเลนาครับ ใบที่2เป็นบรูโน่ ไฟนันเดสนะครับ ใบที่3เหมือนจะเป็นลายเซ็นหรือเปล่าครับ ตัวชาเก้ครับ เป็นลายเซ็นของอาเมดคูตูชูครับ อาเมดคูตูชูใครครับ อาเมดคูตูชูรู้สึกว่าจะ ไม่รันนะครับ มีใบข้างล่างให้ลุ้นหน่อยหนึ่งครับ อดัมวอลตันครับแล้วก็ล่วงมาเป็น พิกกี้โลเปส ใบสุดท้ายครับ ลืมบอกไปนะครับใน1ซองจะมีทั้งหมด6ใบนะครับ1ซองมีทั้งหมด6ใบ ใบสุดท้ายโอ้โหเป็นกรอบครับ เป็นกรอบ เป็นกรอบใครครับ ใครครับ ฝรั่งเศส แบรดมาตูดี้ครับ แบรดมาตูดี้ครับเป็นรันครับ 54/249 ครับ249ใบนี้สวยครับ สวยเลยครับสวยสวย ก็ได้ลายเซ็นของอาเมดคูตูชู ซองแรกผ่านไปครับ มีบาซ่าหญิงมาด้วย แบบมาดริดที่ นะครับ ซองสุดท้ายครับ ลุ้นลายเซ็นดังๆครับ ใบแรกเป็นจอร์แดนเจมส์ ใบถัดมาเหมือนจะเป็นแมนยูครับ ส่วนใบข้างล่างเป็น ฮูริโอ อาเซนโซครับ ด้านล่างอีกใบเป็นอุไนโลเปส โอ้เป็นแมนยูอีกแล้วครับ เจอซูเซ็กซี่ครับ เจอซูเซ็กซี่ อุ้ยลายเซ็นใคร โอ้ยใบนี้เป็นใบลายเซ็นครับ ยึกยือหน่อยครับ ส่วนใบข้างล่างสแตนเลสตาร์เป็น เทรเซเก้ครับ เทเซเก้ครับ ใบเหล็กครับ สแตนเลสตาร์ ลายเซ็นครับ ลายเซ็นครับ ใครครับ ดูชื่อครับ เป็นลายเซ็น มาแบบ เป็นฟิลทอมสันครับลิเวอร์พูลโอเค โอ้โห ได้ตัวลิเวอร์พูลครับ โอเคเลยครับ ท็อป 99 ครับ 68 60 68 ท็อป 99 ครับ ฟิลทอมสันครับ Impact โอ้ อันนี้ถูกใจเลยครับ ได้เป็นลายเซ็นลิเวอร์พูลครับ โอเคครับ ก็สรุปเร็วๆครับ การลายเซ็นก็มี 1 ใบต่อ 1 ซองนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรครับ แต่เป็นใบรันด้วย ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับแพ็ค Soupper Premium Pack นะครับ ขอบคุณครับการติดตามรับชมนะครับสำหรับช่อง Pogba Channel ขอบคุณครับ